1,000 กว่าห้อง ห้องหนึ่งได้ค่าคอมไม่ถึง 30,000 บาท แต่ป้าเนี่ยเข้าไปอยู่ปุ๊บ ป้าตั้งหลักไว้เลย ทำยังไงให้คนในคอนโดนี้ทั้งหมด มาใช้บริการเรา โจทย์มีอยู่แค่นั้นเลย ไม่ว่าจะขายไม่ว่าจะซื้อป้าทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่พยายามหารายชื่อมา ไปยืนไปเดินสำรวจ ห้องไหนอยู่ห้องไหนว่าง ห้องไหนว่าง โทรหา โทรไม่ติด เอาใบปลิวไปแจก เนาะห้องไหนอยู่โทรไปแนะนำตัวให้เขารู้จักเนาะ เราก็ไม่ได้ทำอยู่แค่นั้นทำซ้ำอีก 2 เดือน 3 เดือนไปดูตู้จดหมาย ถ้าเขาเก็บไปแสดงว่าเขามาที่ห้อง เนาะเราก็โทรหา ได้รับใบปลิวเราไหมห้องอยู่ว่างๆอยากปล่อยเช่าไหมอยากซื้อไหมทำอย่างเงี้ย6 เดือนเอง6 เดือนเองหลังจากนั้นเริ่มมีคนโทรกลับมา คุณไอศักดิ์เหรอ พี่มีคอนโดอยู่นี่นะ เห็นใบปลิวคุณน่ะออฟฟิศคุณอยู่นั่นเหรออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ประมาณสัก7 เดือน 8 เดือนเนี่ยเขาเริ่มไว้วางใจ เริ่ม trust แล้วก็ตัวเองก็เริ่มคิดละเอ้ยตกลงก็จริงอย่างที่เขาบอกเนาะเฮ้ยมันอยู่ว่างๆเอาไว้ทำอะไรเนี่ย หาคนไม่อยากขายปล่อยเช่าไหมหรือขายไปเลยดีกว่าตัดภาระ ก็ทำอย่างนี้
อืม
ปีหนึ่ง2 ปี 3 ปี จนกระทั่ง จังหวะโชคดี เจอลูกค้าคนหนึ่ง มาซื้อในนั้นเราซื้อเยอะ เรามันก็ทำให้เรา รู้จักอยู่แล้วว่ามีใครบ้างที่ต้องการขายก็เลยขายได้เป็นล็อตใหญ่ๆ แต่ป้ากำลังจะบอกว่าป้าใช้คำว่าโชคดีเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าโชคดีเพราะโชคเพราะดวง